สวัสดีจ้า วันนี้ด้าจะทำแกงเขียวหวานนะจ๊ะ อันนี้ด้าต้มขาไก่ไว้ก่อน กลัวมันไม่เปื่อยไง แต่เนี้ยได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาไป ล้างน้ำเย็นแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า อันนี้ด้าจะเอากะปิใส่ผสมในพริกแกงนิดนึงนะ ผสมไม่เยอะนะจ๊ะ นี่พริกแกงด้าซื้อมาสามขีด อืม แล้วก็ บีบีบีเข้าไปให้มันผสมเข้ากันนะ แล้วก็เราก็จะผัดพริกแกงเลยนะจ๊ะ เนี่ยบีบีบีให้มันเข้ากันหน่อย นี่ด้าก็จะใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะจ๊ะ เราจะผัดเครื่องแกง ใส่ไม่เยอะนะ ผัดไฟอ่อนนะจ๊ะ ให้มันหอมหอม เดี๋ยวด้าไปหยิบกะทิก่อนลืม เดี๋ยวผัดเครื่องแกงหอมแล้วก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย แล้วก็ใส่หาง ตามสเต็ป ผักก็เป็นมะเขือเปราะกับมะเขือพวงสองอย่างนะจ๊ะ แล้วก็มี มีกระชายด้วย ลืมซื้อใบมะกรูดเนี่ยใบมะกรูดหมด นึกว่าในบ้านมี ไหนได้ใบมะกรูดหมด วันนั้นทำปลาราดพริกไปแล้ว อ้าวเขียงเล็กไปไหนเขียงเล็กก็อยู่นู่นเหรอ นี่กระชาย อันนี้ได้ซื้อกะทิมาโลนึง ซื้อกะทิมาโลนึงนะจ๊ะ แล้วก็ขาไก่โลนึง แล้วก็ไก่ ครึ่งตัว ไก่ตัวใช้ครึ่งตัวนะจ๊ะ แล้วก็ขาไก่หนึ่งกิโล ใส่ไปครึ่งถุง ที่เหลือนี้เดี๋ยวใส่ตอนจบ เพราะเราไม่ต้องการความข้นมากนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือด ให้มันมันแตกนะจ๊ะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะจ๊ะ ให้มันแตกมัน ที่ทำแล้วก็เดินนู่นไปนู่นมานี่ไปนู่นไปนู่นเนาะเกือบไหม้เลยเห็นไหม ใส่หางเลยนะ ใส่หางเร่งแก๊ส ปิดฝารอเดือด ฝาไปไหนวะ อ๋อ ลุกลักจังเลยวันนี้ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกทีนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปนะจ๊ะ เปิดคนก้นหม้อหน่อยนะจ๊ะ คนพริกแกงที่มันติดอยู่ก้นหม้อเมื่อกี้นะ แล้วก็มันเดือดปุดๆแล้วได้จะใส่ไก่ลงไปเลย เพราะเดี๋ยวมันจะได้สุกทันเวลา ทันเวลากิน นี่ ไก่ขาไก่กับเนื้อไก่ได้เอาไปลงไปรวนในน้ำร้อนนะเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวก็ปิดฝาไว้เลยนะจ๊ะ ถามว่านี้สูตรไหนไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีสูตรนะ อยากทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละ <laughs> เป็น เป็นตามอารมณ์ว่าเออ วันนี้อยากทำแบบนี้ วันนี้นึกจะทำแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ใช่ทนทำกับข้าวเก่งนะ บางคนอยากทำก็ทำ <laughs> เราไม่มีจุดยืนของตัวเอง <laughs> เข้าใจนะจุดนี้ใช่ไหมจ๊ะ ถามว่าทำไมไม่เท มันมีน้ำอยู่นะจ๊ะ <laughs> ถามเองตอบเองเลยดีไหม เป็นคนดีไหม มันมีน้ำอยู่ก้นกระป๋องไง ขาไก่ก็เปื่อยนะ ต้มไปครึ่งชั่วโมงได้ ชอบ ชอบกินขาไก่เปื่อยๆไง เวลาดูดแล้วมันได้อารมณ์ นี่เราก็ปิดฝามันเลย รอมันเดือดอีกทีนึง เขาจะใส่หัวกะทิ เออ ใส่มะเขือดีวะ เออ เดือดอีกทีนึงจะใส่มะเขือนะจ๊ะ เป็นคนลำดับอะไรไม่ค่อยถูก มันจะงงงงงงงอยู่ตลอดเวลา สูตรตามใจฉันใช่ไหมป้า สูตรตามใจฉันนะจ๊ะป้ายายแก้วตั้งให้นะจ๊ะว่าสูตรตามใจฉันจ้ะ ทีนี้ปิดฝาไว้นะจ๊ะ รอเดือดอีกรอบนึงจ้ะ ใช้เวลาน่าจะประมาณสักสิบนาที ตั้นแตนเดือดแล้วนะจ๊ะ เราก็จะใส่มะเขือ มะเขือเปราะมะเขือพวงแล้วก็กระชาย สูตรใส่กระชายนี่แม่สอนมา แม่บอกใส่ด้วย เลยใส่ลงไปนะจ๊ะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะใส่ หัวกะทิ อีกทีหนึ่ง นะจ๊ะแล้วก็ลองชิมดู ว่าขาดหวานไหมใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะ ใครชอบไม่หวานมากก็ใส่น้ำตาลน้อย อันนี้เป็นน้ำพริกแกงเขียวหวานร้านพริกแกงใต้นะเนี่ยในตลาด เขาทำน้ำพริกแกงใต้ไงด้าก็เลย ไปซื้อเข้ามา ฉันต้องใส่อะไรเนี่ยฮะฉันจะต้องใส่เกลือใช่ไหมทุกคน เกลือ ลดเกลือคว่ำกันไปนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาลปรี๊บ สักเล็กน้อย แล้วเราก็จะใส่หัวกะทิ แล้วก็พริกแดงใบโหระพาลงไปนะจ๊ะ น้ำตาลปี๊บ ไม่เยอะมาก นะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวหัวกะทิใส่ลงไปที่หลังก็หวาน เอาใบโหระพาไปไหนวะ อ๋ออยู่ที่ก๊อกน้ำเดี๋ยวไปหาใบโหระพากันนะจ๊ะ นี่ก็เดือดดีแล้วนะจ๊ะก็จะใส่ หัวกะทิที่เหลือเลย แน่นหม้อไหมวันนี้ แน่นหม้อ กินได้สามวันเจ็ดคืน ต้องไปหาช้อนกลางนะเดี๋ยวจะ ไม่มีมารยาทในการรับประชิมนะคะทุกคน เพิ่งนึกขึ้นได้ <laughs> จืดมาก จืดทุกสิ่งอย่าง จืดเกลือ จืดน้ำตาล มันเติมหางไว้แล้วป่ะ เกลือ น้ำตาล อาจจะเพราะวันนี้แกงเยอะใช่ไหม แล้วจะตัดน้ำตาลทรายนิดนึงนะจ๊ะ มโนว่ามันเป็นชูรส น้ำตาลทรายนะไม่ใช่ชูรสนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย น่าจะโอเค ขาดเค็มก็เดี๋ยวไปเติมน้ำปลาข้างนอกเอา อืม โอเค ใส่ผัก พริกแดงกับใบโหระพานะจ๊ะใบมะกรูดไม่มี ใบโหระพาเราใส่ไม่เยอะหรอกใส่เยอะแล้วมันจืดนะ ใบโหระพาใส่เยอะแล้วมันจะทำให้แกงมันจืด อืม โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงเขียวหวานไก่แม่แพนด้าน้อยจ้า ตีนเน้นๆ กินขนมจีนกันดีกว่า น่าจะต้มเส้นของสอเส้นขนมจีนแห้งนะจ๊ะเพิ่มเพราะว่า เส้นสดที่ซื้อมาซื้อมานิดเดียว ก็กลัวไม่พอกินก็เลยต้องต้มเส้นอันนี้เพิ่ม แล้วเส้นอันนี้มันเหนียวมากด้วยประเด็นคือตรงนี้แหละ <laughs> ก็เลยอยากกิน นะจ๊ะเดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดนะจ๊ะแล้วก็ต้มเนี่ยเขาบอกไว้เห็นไหม เอ่อต้มแปดถึงสิบนาที นะแล้วก็ต้มสิบนาทีเลย แล้วก็ไปล้างน้ำเย็นกินเหนียวมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปกินขนมจีนกันดีกว่าจ้า น้ำก็ ใกล้ๆเดือดแล้วก็จะใส่ไปเลยนะจ๊ะจริงๆเขาให้ล้างด้วยนะแต่ด้าไม่ล้างอ่ะแล้วก็ต้มลงไปเลยเดี๋ยวเราเราก็ไปล้างตอนกินอยู่แล้วเดี๋ยวไปล้างอีกหลายรอบเลย เดี๋ยวช้อนส้อมมาคนนะจ๊ะ ช้อนส้อมมาคอยคนไว้แล้วก็ทิ้งไว้คนห่างๆ คนบ้างไม่คนบ้างนั่นแหละแต่ทิ้งไว้สิบนาทีแหละในเนี้ย แล้วเส้นมันจะพอดีกินนะจ๊ะเส้นเหนียวมาก เส้นเหนียวนุ่ม กินกับขนมจีนโอ้โหสุดยอด ได้แล้วมั้งแบ่งคนละหน่อยคนละหน่อย เออ มันเหลือห่อเดียวไงป้า แต่เส้นนี้มันเหนียวเหนียวเนาะ
ตอนที่มีเยอะๆ
มีเยอะเลยเขาให้มาทีละสองห่อ <laughs> แอะให้มาแอะให้มาทีละสองห่อ เนี่ยนะก็คนคนไปแบบนี้ เมื่อกี้ไปตักให้ลูกชายไปแล้ว ซื้อไอ้เส้นที่ซื้อมาแหละ ให้ลูกชายไป นั่งกินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ใกล้ได้แล้วนะจ๊ะ นะ อีกประมาณ สามสี่นาทีได้ เราจะปล่อยทิ้งไว้แล้ว ได้ไม่คนละอย่างเงี้ย เพราะเส้นเขาโอเคแล้ว จะทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะจ๊ะ แล้วก็จะไปล้างน้ำเย็นก่อน ล้างน้ำก๊อกธรรมดา แล้วก็ใส่กระชอนนะ เสด็จน้ำใส่กระชอนตั้งไว้ สัก สองสามนาทีให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนะ เส้นมันจะเหนียวมาก เดี๋ยวไปดูตอนกินกันเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แกงไก่จ้า โปรตีนล้วนๆ อันนี้เส้นขนมจีนที่ต้มเอง อันนี้คือเส้นขนมจีนที่ซื้อมานะจ๊ะ และนู่น ท่านชายรัชชานนท์ รับประทานเส้น ท่านท่านชายอร่อยไหมคะ <laughs> ท่านชายยิ้มเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่ายิ้มไม่เป็นนะคะ ท่านชายยิ้มหวานสิ